บ่อยครั้งเราดูมวยปล้ำส่วนใหญ่เราจะจดจำในแมตช์ที่สำคัญ ว่าแมตช์นั้นมันเป็นยังไง มันเกิดขึ้นอะไรบ้าง แน่นอนว่าไม่ว่าจะแมตช์ไหนก็ตาม ผลสรุปมันจะออกมาสามทาง ไม่แพ้ก็ชนะ หรือไม่มันก็เสมอกัน ไอ้ฝ่ายที่ชนะก็ดีใจไปตามระเบียบ และไอ้ที่แพ้นี่ก็คงเสียใจกันไปตามๆกัน ส่วนถ้าเสมอนี่ก็เซ็งๆไปทั้งคู่ วันนี้เราจะมาโฟกัสกับคำว่าแพ้นี่แหละ แต่ไอ้แพ้ธรรมดาธรรมดาเราก็เห็นกันมามากแล้วใช่ไหม เราก็คงไม่จัดอันดับหรอกแบบนั้นน่ะ แต่เราจะโฟกัสไอ้เรื่องแพ้ที่แบบไม่ธรรมดานี่แหละ จัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน ห้า การแพ้ที่โคตรน่าจดจำ อันดับ ห้า The Rock แพ้ The Hurricane ย้อนกลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันสาม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ The Rock พลิกบทบาทเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม เรียกว่ากวนบาทาชิบหายเลยแหละ หาเรื่องเขาไปทั่ว ในระหว่างอยู่ห้องแต่งตัวอยู่นั้น ฮีโร่สายเขียวก็ปรากฏตัวออกมา The Hurricane เข้ามาทักทาย The Rock ซึ่งพี่ร็อกกี้เราก็คุยไปคุยมาไปดูถูกฮีโร่สายเขียวเฉยเลย อยู่ดีๆมาหยามกันเฉย อยู่ดีๆทำไมมาหยามฉันอะโดเอ้ย มาเจอกันหน่อยไหมไอ้พระเอกคนดัง ไปไปมามาทั้งคู่ก็ไปจบด้วยแมตช์การปล้ำ แน่นอนว่าชื่อชั้นของ The Rock มีเหนือกว่าเฮอริเคนอยู่มาก ในตลอดทั้งแมตช์พี่ล็อกกี้ก็ไล่ต้อนฮีโร่สายเขียวจนหมดสภาพ ล็อกกี้นั้นกำลังจะใส่ท่าเผด็จศึกโดยการใช้ท่าศอกมหาชน ระหว่างจะเด้งเชือกครั้งที่สอง สโตนโคก็ออกมาขัดจังหวะ พี่ร็อกเราถึงกับเบรกดังเอียดเลย เอ้ยเข้ามาสิไอ้โรนพระเอกคนนี้เคยกลัวที่ไหน เดอะร็อกมัวแต่โมไม่ทันระวังว่าเฮอริเคนอยู่ข้างหลัง เฮอริเคนจึงใช้จังหวะนี้ทำการรวบกดอย่างรวดเร็ว พี่ร็อกก็ไม่ทันตั้งตัวเหวอเลยทีนี้ รู้ตัวอีกทีก็พี่แกก็แพ้ฮีโร่สายเขียวผู้นี้ไปซะแล้ว เฮ้ยได้ข่าวว่ากลัวนักเหรอ เอากล้วยไปกินเอาไป แมตช์นี้พระเอกอย่างเดอะร็อกถึงกับเหวอถึงกับอายถึงกับเสียหน้าสุดๆ แต่ยังไงก็ keep look keep look เอาไว้ อันดับสี่ ซีน่าแพ้คาริโต้ ในเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ ไอหัวฟู่คาริโต้ทำการท้าทายหนุ่มแรปเปอร์อย่างจอห์นซีน่าเจ้าของแชมป์ ยู เอส ในตอนนั้น เฮ้ย ไอแชมป์ ยู เอส แกนี่มันเท่ดีนะ ฉันออกมาเนี่ย ฉันอยากจะหาคนเท่ๆในถิ่นสแมกดาวอ่ะ ฉันก็คิดว่าแกเนี่ยมันก็เท่ดีนะ จอห์นซีน่า ซีน่าเห็นมันพลาดมาเยอะแล้ว ก็เลยเบรกเจ้าหัวฟู โยโยโยไอฟู ฉันรู้ว่าแกจะทำอะไรต่อไปโย แทนที่จะพล่ามาว่ามาซ่ามาร่ามาไรเนี่ย ทำไมแกไม่เจอกับฉันเลยล่ะ โยโย อ๋อแล้วก็มีแชมป์เส้นนี้เป็นเดิมพันด้วย เอาปะเอาปะโย ว่าแล้วซีน่ากับคาริโต้ก็ได้สู้กัน โดยมีแชมป์ ยู เอส เป็นเดิมพัน ระหว่างแมตช์ซีน่าได้อัดเจ้าหัวฟูจอมปากดีจนหมดสภาพ คาริโต้ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว เลยลงไปเอาเข็มขัดของซีน่าจะเอามาตีซีน่า ซีน่าก็รู้ทัน เลยต่อยแล้วก็แย่งมาได้ ซีน่าจะใช้เข็มขัดเส้นนี้จะตี แต่กรรมการได้ห้ามเอาไว้ อย่าเลยพี่บ่าว อย่าเลยพี่บ่าว มันผิดกติกา มันผิดกติกาหรือ ซีน่าก็บอก โอเค โอเค โย โย งั้นเอาไปเก็บให้ดีๆนะ What's up ระหว่างที่กรรมการเอาเข็มขัดไปเก็บอยู่นั้น เจ้าหัวฟูได้นำโซ่ของซีน่าที่อยู่ที่มุมทำการม้วนแล้วก็ชกไปที่หน้าผากของซีน่าเต็มๆ ซีน่าหลับสนิท ไม่รอช้า ไอหัวฟูก็ทำการจับกดอย่างรวดเร็ว กรรมการก็ไม่ทันเห็น มัวแต่ไปยุ่งกับเข็มขัด พอเห็นไอ้ที่ก็เห็นไอ้เจ้าหัวฟูมันจับกดแล้ว หนึ่ง สอง และสาม เป็นอันว่าซีน่าเสียแชมป์ให้คาริโต้ไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องนี้จะโทษใครดี ไอหัวฟู ซีน่า หรือกรรมการ อันดับสาม เอ เจ ลีแพ้เพจ กลับไปในศึกรอเมื่อปี สองพันสิบสี่ เอ เจ ลีนักมวยปล้ำหญิงหมายเลขหนึ่งณตอนนั้น ได้ออกมาพูดบนเวทีพร้อมกับเจทามิน่า เดียนเนี่ยเป็นแชมป์หญิงที่ยาวนานที่สุดเลยนะขอบอก เดียนเนี่ยพิสูจน์เห็นว่านะ เดียนเนี่ยคือของจริง เดียนคือผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลก ว่าแล้วสาวเพจก็ออกมาขัดจังหวะ ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะนี่คือการเปิดตัวครั้งแรกของเพจด้วยนะครับ แกมาทำอะไรยะหล่อน หนูมาแสดงความยินดีให้พี่นะคะ เดียนไม่ต้องการ คนอย่างแกน่ะไม่มีทางเทียบเดียนได้หรอกย่ะมาเจอกับเดียนหน่อยไหม ว่าแล้วเอเจลีก็ตบหน้าเพจไปหนึ่งดอก พร้อมท้าเจอเพจในการชิงแชมป์หญิงซะด้วย เอเจลีที่มาพร้อมกับความมั่นใจที่เกินล้านทำการไล่ต้อนและใส่ท่าทรมานเพจเพื่อให้เพจยอมแพ้ไปในแมตช์นั้น แต่ไอ้ความมั่นใจนี่แหละมันเป็นภัยแก่ตัวเอเจลีความมั่นใจที่เกินไปกลายเป็นความประมาท เปิดโอกาสให้เพจได้จังหวะใส่ท่าเผด็จศึกได้ทำให้ตนแพ้ไปอย่างไม่น่าให้อภัยตัวเองจริงๆ เดียนเนี่ยคือของจริง เดียนคือผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลก อันดับสอง ชาโวเกเรโรแพ้ฮอนสวองเกิล เดี๋ยวขึ้นคำเตือนก่อนนะครับว่า อันดับนี้เราต้องแยกแยะกันหน่อยนะว่า มวยปล้ำก็คือมวยปล้ำและเรื่องจริงก็คือส่วนของเรื่องจริงนะ ตอนนั้นเป็นช่วงขาลงสุดๆสำหรับนักมวยปล้ำอดีตแชมป์ครุยเซอร์เวทอย่างชาโวเกเรโร ซึ่งพี่แกแพ้อะไรไม่แพ้ ไปดันแพ้เจ้าฮอนสวองเกิลนักมวยปล้ำตัวน้อยของ WWE คิดดูคนอย่างฮอนสวองเกิลเนี่ยจะไปเอาชนะนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆได้ยังไง นอกจากไอ้ชาโวผู้นี้นี่แหละ ถ้ามาที่เมืองไทยนะ ผมว่านะมาอยู่คณะเชิญยิ้ม หรือไม่ก็อยู่ชวนชื่นได้เลยเนี่ย แพ้ฮอนสวอนเกิลไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แล้วก็โดนแกล้งอีกต่างหาก เยอะจนเราจดจำได้อะคิดดู อันดับหนึ่ง อันเดอร์เทเกอร์แพ้เกรทคารี หลายคนคงจดจำแมตช์นี้ได้ดี ยิ่งใครเป็น เอฟ ซี ของ อันเดอร์เทเกอร์ เนี่ย คงยากที่จะลืมแมตช์นี้แน่ๆ ย้อนกลับไปในศึก Judgment Day ปี สองพันหก อันเดอร์เทเกอร์ ต้องมาเจอกับ The Great Khali ยักษ์ใหญ่จากอินเดีย การปล้ำครั้งแรกของอินี่เกรทคารีก็เจอของหนักเลย ต้องบอกว่าอินี่เกรทคารีช่วงแรกๆนี่ยังโหดเลยขอบอก อันเดอร์เทเกอร์น่ะเลยอินี่เกรทคารีไม่เคยกลัวหรอกนะนายจ๋า อินี่เกรทคารีจะจัดการให้ดูซะ อินี่ขอถีบมันนายจ๋า เพียงแค่ลูกถีบไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อันเดอร์เทเกอร์ถึงกับแพ้เลยทีเดียว และก็แพ้แบบโดนหยามด้วย เกรทคารีพี่แกเล่นเอาเท้าไปกดอันเดอร์เทเกอร์โคตรจะหยามเลย เรียกว่าตอนนั้นอันเดอร์เทเกอร์โดน nerf ชิบหาย และอินี่เกรทคารีตอนนั้นก็ได้ buff เรียกได้ว่า buff ที่โหดเอามากๆเลย หนึ่งในแมตช์ที่อัปยศจริงๆสำหรับตำนานอย่างอันเดอร์เทเกอร์ที่หลายคนอยากจะลืมมันไปในแมตช์นี้ ความประมาทนำหนทางมาสู่ความชิบหายได้จริงๆ ซึ่งหลายอันดับที่เราทำในตอนนี้มันใช้กับคำนี้ได้จริงๆ และนี่ก็คือ ห้า เหตุการณ์ของการแพ้ที่โคตรจะน่าจดจำ แพ้ที่แบบโคตรน่าเสียดายสุดๆ ชอบเหตุการณ์ไหนกันบ้าง ก็ลองแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเพื่อจะไม่พลาดจัดอันดับตอนใหม่ๆของเรา และคอนเทนต์อื่นๆของสถานีมวยปล้ำ แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย